เป็นทางการครับ
And action.
ฉันไม่เชื่อ
อีก็ไม่เชื่อ
ผมไม่มีวันโกหกเรื่องที่ต้องทำให้คนอื่นเสื่อมเสียหรอกนะครับ
แกมีอะไรมาพิสูจน์นะ ว่าแกสองคนน่ะเป็นผัวเมียกันจริง
คุณรุธขาผู้หญิงเราอะ ถ้าไม่รักไม่น่าหนาหน้าทุกคนทำแบบนี้ต่อหน้าคนอื่นหรอกใช่ไหมคะ
ถ้าผมกับจันเจ้าเราสองคนไม่รักกันจริง ผมคงไม่ทำแบบนี้ต่อหน้าคุณแม่หรอกนะครับ
เอ้ยฉันจะเป็นลม แต่ว่าแกทำให้ฉันเสียใจก็ผิดหวังในตัวแกมากเลยนะ ฉันโกรธมากฉันบอกไว้ตรงนี้เลยว่าฉันจะไม่มีทางยอมรับแต่ผู้หญิงชั้นต่ำคนนี้เป็นสะใภ้เด็ดขาดฉันไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวสาวไปส่งนะคะ
ไม่ต้องแกเป็นตัวดีที่บนเรือนที่รถบนหลังคาแกใช่ไหมที่เอานางหลานสาวเนี่ยมาใส่พานถวายให้กันรู้ถึงที่นะฮะเสียแรงที่ฉันไว้ใจแก หนูกี้ หนูกี้หนูกี้
ครับ